โตโยต้า เค เจ็ดสิบ ครับบ้านเราเรียก ดี เอ็กซ์ คันนู้นเป็น Mitsubishi Champ ครับ
มิตซูบิชิแชมป์
เป็นตัวที่ สาม เครื่อง เอ อี แปดหก ครับ
อ่าอ่า
เราไม่ได้ยกแพแปดหกครับ ตัดเอาให้ balance เท่า แปดหก ก็ที่เป็นหางหลังหางแต่งของ ดี เอ็กซ์ ครับ รุ่นเก่าส่วนก็จะทำแนวคล้ายๆคาดลาย อี โว เจ็ด อะพี่ แล้วก็มา adapt เติมแต่งของเราไปครับ
อ่าฮะ
ตัวแชมป์ตัว สาม เนี่ยจะเป็นเครื่อง พันห้าร้อยจะหน้าตาเหมือนกันเลยพี่แค่เปลี่ยนคาบูเป็นหัวฉีด
ครับ ครับ
อันนี้พยายามทำแบบว่าให้ safe ที่สุด ให้คนคิดว่ามันไม่ยากแล้วมันไม่แพงครับ
ครับ ใช่แล้ว
ครับ ชื่อโปครับพี่
วันนี้เราอยู่กับรถอะไรบ้างคะเนี่ยสองคันนี้
อยู่กับรถ Toyota เค เจ็ดสิบ ครับ
อันนี้คือ เค อี เจ็ดสิบ
ใช่ครับ
สี่ประตูบ้านๆเลยเดิมๆ
สี่ประตู ครับ
แบบทรงมันคือรถที่ขายในบ้านเรา
ใช่ครับ ขายในบ้านเราครับ บ้านเราเรียก ดี เอ็กซ์
อ่าอ๋อนี่คือดี
ครับผม
เอ็กซ์
ใช่ครับ นี่คือ ดี เอ็กซ์ คันนู้นเป็น Mitsubishi Champ ครับ
มิตซูบิชิแชมป์
เป็น
สี่ประตูเหมือนกันเลย
สี่ประตูเป็นแชมป์สามเป็นตัวที่สามครับ
อันนี้อยู่กับโปรมานานแค่ไหนแล้ว
คันนี้ทำมาได้หกปีแล้วครับ
ครับ
ตอนนั้นจะเป็นเครื่องคาบูครับพี่ เป็นเครื่อง ห้า เค
อ่า
แล้วไปวิ่ง
อ่า
ไม่ไหวครับ ก็เลยลง สี่ เอ จี
วิ่งเอามาแข่งโดยเฉพาะ
ใช่ครับ มามาแข่งโดยเฉพาะครับ
คันนี้คือคันคันรถแข่งคันแรกเลยป่ะ
คันแรกของพ่อนะครับ จะเป็น Mitsubishi กล่องไม้ขีด วาง เอส อาร์ ยี่สิบ หลังหัก แล้วก็จะเป็น Toyota ดี เอ็กซ์ เขาเรียกว่า ดี เอ็กซ์ กระเทยครับ ดี เอ็กซ์สองประตู
ครับ อ่าฮะ
วาง สี่ เอ Supercharge ครับผม
ก็คือก่อนหน้านี้ทางคุณพ่อก็ทำรถแข่งมาตลอด
ใช่ครับ ทำรถแข่งมาตลอดครับ แล้วก็แข่งมาตลอด
อ่าฮะ
แล้วก็มีอยู่พักหนึ่งที่ออกมาทำธุรกิจส่วนตัวครับ
ครับ
ก็เลยเลิกไป ตอนนี้มีเวลาว่างก็เลยเอามาทำอีกรอบหนึ่ง
แล้วปกติรับทำไหมครับ
ไม่รับทำครับ
ทำเฉพาะรถตัวเอง
ใช่ครับ อันนี้คือบางอย่างก็ทำเองนะครับเช่นวางเครื่องก็วางเองครับทุกอย่าง
ครับ อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
วางในบ้านเนี่ยนะ
ใช่ครับ วางในบ้านเลย อันนี้ก็วางในบ้านครับ อันนี้เห็น
<laughs>
องศาเดียวกันกับ แปดหก นะครับ
อ่า
แต่หูเนี่ย อันนี้เราไม่ได้ยกแพแปดหกครับ ตัดเอาให้ balance เท่า แปดหก
อ่า
ครับจะสังเกตว่าเครื่องจะเชิดๆเหมือน
อ่าอ่า
แปดหก
นี่คือเครื่องแปดหกเอ
ใช่ครับ
แปดหกถูกป่ะ
ใช่ครับ เครื่อง เอ อี แปดหก ครับเครื่องไม่ได้ทำอะไรเยอะครับ
อ่าอ่า
เวลาเราไปแข่งเราไม่ได้สไลด์ไป เราขับรถไปครับ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็ขับกลับ ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีปัญหา เพราะว่ารถเราไม่ทำอะไรเยอะ ก็จะมีพวกโช้คอะพี่ จะเป็นบอยจอยครับ บอยจอยนี่จะเป็นโช้คแก๊ป strut
เป็นแก๊ปของอะไรอ่ะ
ของ แปดหก พี่ เนี่ยพี่ดูใช้กันได้ครับ
ใช้กันได้อ่ะ
เนี่ยพี่ จะเป็น
อยู่
จะเป็น strut ครับ แกนก็จะใหญ่มากเลยพี่ สามารถปรับไอ้นี่ได้ แข็งอ่อน แล้วก็สูงเตี้ยได้ครับ นี่ก็เป็นยาง snow ครับพี่
เนี่ยล้อ Enkei Copy นะฮะ
แล้วเอ็นไกครับผม
อันนี้ล้อไซส์สิบสามหรอ
สิบสี่ครับพี่ ส่วนมากสิบสี่จะไม่มีแล้วครับ ส่วนมากจะเป็นสิบห้ากันหมด ยางก็ต้องนำเข้า ภายในก็ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมาก roll bar ค้รับ
เย เนี่ยรถแข่งนะฮะแอบมีจอเล็กน้อยฮะ
จอก็จะเป็นคล้ายๆบอกระยะทางครับพี่ สมัยก่อนจะใช้เป็นเป็น
กิโล
twin ครับ เป็นของแท็กซี่
อือฮึ
แต่เดี๋ยวนี้ใช้เป็นดิจิตอลแล้วครับสามารถถอยหลังได้
อย่างที่บอกไปรถคันนี้เอาไว้แข่งอะไรนะฮะสไตล์อะไรนะฮะ
ครับ Rally อาร์ ซี อาร์ ซี คือหาตัวอักษรภาษาอังกฤษ
มีการจัดเกิดแข่งขันอย่างนี้ด้วย
มีครับวิ่งวิ่งในป่าเลยครับพี่วิ่งในป่าอ้อยป่าสับปะรดที่แถวๆระยองครับอันนี้เบาะของ
ครับ
เอ็ม อาร์ เอส ไปเจอมาก็เลยสอยมาใส่ก่อนอันนี้คือว่าอยากทำให้คนเห็นว่าแรลลี่ไม่ได้เข้าถึงยากครับแล้วก็อะไหล่ไม่แพงข้างหลังอันนี้ยังมีเบาะอยู่นะพี่ยังนั่งได้ยังมีเบาะอยู่พี่สามารถนั่งสามคนได้มี
อืม อ่า
driver มีโคเนแล้วก็มีเนครับแล้วแต่ครับว่าเราจะมีผู้ช่วยไหมบางบางคนก็นั่งสอง
อ่าฮะ อ่า
มันคือแข่ง อาร์ ซี บางทีก็เป็นรุ่นครับรุ่นนั่งสามนั่งสองนี่ถังดับเพลิงครับติดไว้รถเก่า
อ่า ต้องมีฮะต้องมีฮะจำเป็นครับ
ต้องมี ครับผมก็คันนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันสำรองครับพี่เวลาเข้าป่าเผื่อน้ำมันตรงนี้รั่วรถมันเก่าพี่ครับเวลาเผื่อขึ้นเนินขึ้นเขาอะไรก็ไปโดนเผื่อมันแตกอะไรก็เลยถังทำสำรองไว้
มันทำให้เติมน้ำมันได้เยอะขึ้นด้วยป่ะ
ใช่พี่
แต่เราพกถังน้ำมันแบบสำรองไปโดยที่เราไม่ต้องหยุดเติมเงี้ยหรอ
ครับ ใช่พี่แล้วก็เปิดปั๊มติ๊กตัวที่สองอ่ะปุ๊บก็ใช้ได้เลยใช่ครับมีอยู่ครับหน้ารถสวิตข้างหลังก็เป็นคล้ายๆกระบะมันเป็นหูล่างแล้วก็เป็นไส้ข้างบนครับคล้ายๆโช้ค
เขามีสวิตช์อย่างเงี้ยเหรอ อืมเจ๋งว่ะ ครับ
Fortuner อันนี้ผมเอาโช้ค Fortuner มาใส่เป็นโช้คแก๊สแล้วก็สปริงเป็นของ Volvo เจ็ดสี่ศูนย์ครับ
ทำไมต้องใช้สปริงวอลโว่อะ
มันแข็งพี่แข็งมากเลย
เออขยมไม่ไปเลยนะเออมันต้องเซ็ตยังไงอะสำหรับการเป็น
กดไม่ลง เซตแรลลี่ครับก็คือว่าเราเอาแข็งแล้วก็หนึบด้วยพี่
อ่าฮะ
ใช่ครับบางบางทีเราแข็งแข็งอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับต้องหนึบด้วยเวลาแข่งแรลลี่ อาร์ ซี เนี่ยเราไม่รู้เลยว่าสภาพถนนเป็นยังไงครับบางทีว่ารถกระบะอาจจะได้เปรียบกว่าเรา
ครับ
เรารถเก๋งครับเราต้องแค่ว่าต้องสูงแล้วก็หนึบไปก่อนจริงๆมันจะมีโช้คเป็น sub tank ก็มีนะครับ
ครับ
แต่ว่านี้เราทำให้เห็นว่ามันสามารถเอาของรุ่นอะไรมาใส่ได้บ้างจะได้เข้าเข้าถึงได้ง่ายครับ
จริงๆรถก็ไม่ได้ตกแต่งเยอะมากนะก็คือหลักๆคือช่วงล่างให้
ครับ ใช่ครับช่วงล่างให้มัน
ให้มันลงตัวที่สุด
ครับให้มันเหมาะกับการแข่งขันที่สุดก็ที่เป็นหางหลังหางแต่งของ ดี เอ็กซ์ ครับรุ่นเก่าตรงรุ่นพี่อันนี้หาไม่มีละเดี๋ยวนี้จะมาจะแต่งหมดแล้วพี่
อ๋อ เหรอ
ดี เอ็กซ์ ก็จะแบ่งเป็นหลายรุ่นนะพี่เป็น
ครับ
ดี เอ็กซ์ อันนี้คือ ดี เอ็กซ์ เลย ดี เอ็กซ์ จะไม่มีวัดรอบพี่ไม่เขาจะเป็นบอกความเร็วอย่างเดียวแล้วก็จะมี
ครับ อ่าฮะ
จี แอล พี่ จี แอลคือมันจะมีวัดรอบ
อ่า อ่าฮะ
ครับอันนี้คือ ดี เอ็กซ์ แท้ๆพี่
แล้วโปรมีคันไหนที่ที่ขับอ่ะ
ผมขับคันนี้พี่อันนี้จะขับหลังพี่
อ่าฮะ
อันนั้นขับหน้า feel มันจะต่างกัน
ลงรุ่นเดียวกันปะ
ลงคนละรุ่นพี่อันนี้ขับหน้าครับลงคนละรุ่นอันนี้รุ่นขับหลัง
อ่าฮะอ๋อก็คือเขาแยกรุ่นด้วยว่าขับหน้าขับหลังใช่ปะ
ใช่ครับแยกครับพี่น้ำหนักเบาพี่น้ำหนักเก้าร้อยห้าสิบโลครับมิตซูเนี่ยเรารู้กันว่ามันแข่งแรลลี่เนาะพี่เนาะผมก็จะทำแนวคล้ายๆคาดลาย
อ่า
อี โว เจ็ดอะพี่แล้วก็มา adapt เติมแต่งของเราไปครับ
อ่าฮะคันนี้ได้มาอยู่กับโปรมานานยังครับ
ครับ คันนี้ประมาณเจ็ดปีละ
อ๋อคันนี้มาก่อนเหรอ
ครับคันนี้มาก่อนนะครับ
แล้วก็คือคันนี้ถึงว่าโอเค
ใช่ครับเรามีขับหน้าแล้วก็เลยอยากมีขับหลังบ้าง feel จะต่างกันพี่
จะมีคันอื่นอีกไหม
มีครับมีสามประตูกับ ซี อาร์ วี ครับ
อ๋อมีโอกาสจะได้เจอที่ Honda Face ไหมฮะสองคันนี้
มีครับมีครับเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้เสร็จเลยพี่ครับกำลัง
เออ ก็แอบบอกเลยนะว่าทรงนี้แน่นอนแบบนี้แน่นอน
ทรงจะต่างกันพี่อันนั้นจะผสมคันโจกับแรลลี่ผสมกันอันนี้เป็นสกู๊ปของ มิล่าพี่เอามาใส่เอาให้มันดูมีอะไร
อ่าฮะ ครับ
ครับผมแล้วก็เครื่องอันนี้ก็จะเป็น เครื่องอีคาครับพี่ อีคาหัวฉีดแชมป์มันจะมีตัวแรกมันจะเป็นพันสามครับ
เครื่องอี มัน อ่าฮะ
แล้วก็ไอตัว gen สามเนี่ยจะเป็นพันห้าครับพี่ ถ้าพันแปดกลัวมันหนักหน้าครับพี่ หนักหน้าเสร็จแล้วเวลาเข้าโค้งมัน balance ไม่ได้เครื่องจะไม่มีอะไรมากครับ
ไปเข้าป่ากับ
เพราะว่าเราเน้น torque ก็จะมีทำฝาทำอะไรทำกำลังอัดใหม่
ครับ ครับ
เหมือนคันนู้นคันนู้นก็ทำกำลังอัดใหม่ครับ
ครับ
คันนี้วางเองครับพี่ วางเองเลย
ได้ที่บ้านเลย
ใช่ครับที่บ้านส่วนมากจะทำเองครับ อันไหนเราทำเองได้ก็ทำครับพี่
ความยากง่ายในการวางเพราะมันวางได้พอดี
อันนี้ไม่มีครับวางได้พอดีแล้ว เพราะว่าไอตัวแชมป์ตัวสามเนี่ยจะเป็นเครื่องพันห้า
ครับ
จะหน้าตาเหมือนกันเลยพี่ แค่เปลี่ยนคาบูเป็นหัวฉีด
ครับ
หูแท่นเราไม่ต้องแปลงครับพี่ไม่ต้องเหมือนตัวนั้น
อ่าฮะ
แต่ความแข็งแรงเนี่ยไอตัวนี้แข็งแรงกว่า เพราะว่าเราไม่ได้แปลงครับ ยางจะเป็นคนละลายกับอันนี้นะครับ แล้ว
เออคล้ายๆกัน
แล้วก็คนละยี่ห้อครับ อันนี้เป็นยางกุมโฮ
อ่าฮะ
ครับผมนำเข้าเหมือนกันแต่ละล็อตมาไม่เหมือนกันครับ
เออ
ข้างในก็ประมาณนี้ครับพี่
เออดี
คันนี้
ข้างหลังเบาะรื้อนะฮะ
ครับครับ อันนี้รื้อหมดแล้วครับเบาะ
อ่า
แต่คันนี้มีแอร์มีเพลงฟังครับพี่ครบเลย
เหรอ
ขับเที่ยวเล่นได้ครับ มี meeting ได้ครับ แล้วจะมีติดกล้องด้วยพี่ เอาไว้ถ่ายตอนแข่ง อันนี้จะคล้ายๆแบบว่ารุ่นพันห้า open อันนี้คือ driver
อันนู้นอ่ะครู
อันนี้คือเน เนคือผมนั่ง
อ่า
ครับ อันนี้คือพ่อขับ ข้างหลังอันนี้คือเป็น co-driver
co-driver ก็คือผู้ช่วยขับเนี่ยเหรอ
ใช่ ผู้ช่วยนำทาง ผู้ช่วยผู้นำทางสมมติว่าคนดูคนหนึงไม่พอไหมครับ คนหนึงก็ต้องชะโงกหน้าไปช่วยดูอะไรเงี้ยครับ มันจะได้เปรียบกว่าสองคน เพราะว่า อาร์ ซี จะมีทั้งซ้ายทั้งขวาพี่ข้างหลังก็ไม่มีอะไรพี่
ครับ
roll bar คาดปกติครับเราพยายามทำเหมือน
อ่าอ่าอ่า
Evo เจ็ด ครับลาย
ครับ ทำไมต้องมีสปอตไลท์ทั้งสองคันเลยข้างหลัง
อันนี้เราแข่งตอนคืนด้วยครับ
เหรอ
ใช่ มันเป็น overnight start ห้าทุ่มเลิกเช้าพี่ อันนั้นท่อก็จะเป็นเป็นเหล็กนะพี่ มันมันจะซับเสียงดีกว่าคันนี้ข้างหลังก็ไม่มีอะไรพี่โล่งหมดเลยครับไล่เบาโช้คก็อันนี้จะเป็นกระบะนะครับ
อันนี้ เออ
หูบนหูล่าง สามารถใส่ของกระบะได้ใส่ของกระบะ
เราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนคือเหมาะสมกับรถ
ผมซื้อมาหลายตัวพี่
ทดลองเอาอย่างเดียวเท่านั้น
ใช่ครับ สปริงเต็มบ้านเลยพี่ตอนนี้ บางทีเราเซ็ตมันไม่เข้ากันมันนิ่มไปนุ่มไป ส่วนมากจะเอาสปริงรถยุโรปมาจบกว่า เพราะว่ารถยุโรปมันรับน้ำหนักเยอะครับ อันนี้พยายามทำแบบว่าให้ safe ที่สุด ให้คนคิดว่ามันไม่ยากแล้วมันไม่แพงครับ
ความยากง่ายของการทำให้มันเป็น Rally ครับโปหลักๆหรือหัวใจสำคัญของมันคืออะไร
หลักๆก็จะมีโช้คครับ แล้วก็ยางล้อ โช้คก็คือเราหาที่มันเหมาะกับรถครับ แล้วเราขับแล้วเรารู้สึกว่าโอเคกับกับล้อกับยางกับโช้ค บางทีว่าโช้คบางทีเรามาปุ๊บรู้สึกย้วยอย่างเงี้ย เราก็ควรเปลี่ยนครับ บางทีเราอาจจะเล่นตัวนอกไปเลย มันจะมีโช้คสำหรับ Rally ครับพี่ ลงเสร็จต้องดูดพื้นไม่มีเป๋ไม่มีอะไรพี่ เพราะว่าบางทีเราเจอหลุมเจอโดดอย่างเงี้ยพี่ เราไม่ได้ผ่อนคันเร่ง เราต้องเหยียบต่อบางทีก็ลงมาปุ๊บบางคันก็เป๋มีพี่ แต่ถ้าเราที่สุดก็คือลงมาปุ๊บต้องหนึบพี่
อย่างวิธีทดสอบอ่ะโปรมีวิธีทดสอบ
ผมมีที่รองอยู่ครับพี่แถวบ้านมีที่รองครับ
ครับ
ต้องลองในสภาพถนนจริงๆครับ แต่ถ้าดีที่สุดก็เป็นโช้ค sub tank ครับพี่ โช้ค sub tank คือว่าเวลามัน ขึ้นลงขึ้นลงบ่อยๆนะพี่บางทีว่าน้ำมันมันร้อนอย่างเงี้ยถ้าเป็นโช้คน้ำมันนะน้ำมันร้อนเสร็จมันจะเกิดอาการย้วยครับ แต่ถ้าเป็นโช้ค sub tank มันก็จะมีแก๊สอะไรเงี้ยครับแก๊สคอยระบายออกมาอย่างเงี้ยครับพี่
ครับ แล้วเครื่องที่เหมาะสมสำหรับโปรคิดว่าเป็นเครื่องแบบ
เครื่องที่ไม่เกินตัวมันนะพี่บางคนถามว่าทำไมไม่ลง สี่ จี หกสาม เครื่อง อี โว
ครับ
ผมว่าหน้ามันหนักไปอะพี่แล้วเวลาเราขับความเร็วเวลาเราโค้งเนี่ย balance รถไม่ได้บางทีเรามาเร็วไงครับเราเบรกเราเบรกหน้าโค้งบางทีก็แถไปเลยครับถ้าเป็นสี่
ครับ
จี หกสาม ก็ติดตามได้ที่ YouTube นะครับช่องเที่ยวกับโปรมีวิธีการทำรถนะครับแล้วก็ไปเที่ยว
อ๋อเหรอ
meeting ต่างๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็วิธีการหาซื้ออะไร
ครับ
อะไรพวกนี้ครับพี่อยากพูดคุยก็ทางเพจครับผมเพจเที่ยวกับโปรเหมือนกัน
โอเควันนี้ขอบคุณโปรมากนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอดูโปรเจกต์ใหม่ของโปรนะ
ขอบคุณครับ ครับ Civic สามประตูครับ
เออรอดูรอดูเลยโอเคขอบคุณมากนะครับ
<laughs> ได้ครับพี่ ครับผมครับพี่เบียร์